มามาพี่น้อง บรรยากาศชิวๆที่บ้าน โอ้
ระเบิดด้วยครับมีระเบิดวางด้วยมีวางวางระเบิดด้วยครับ
ไม่ได้กินง่ายนะ
อื
ระเบิด
ม
อันนี้ขยับเข้าไปหรือยัง ตรงนี้ขยับเข้าไปหรือยังตรงวางเลย เต็มสุดแล้วใช่ไหม เอาเลยเอาก่อนมันจะระเบิดไฟแล้วมันต้องมันต้องเอานี้ลงนี่อะไร อะไร เอาไข่ไหม
อืม
เอาไข่ไหมลูก โอ้โหกระเด็น เอา
เกี่ยวกับนู้นว่ะอืม
ใช่เนาะ เราต้องลากอันนี้มา มันเราต้องเอามาใส่ฝั่งนี้ ใช่ย่างเราเอามาใส่ฝั่งนี้ ย่างเอามาใส่ฝั่งที่ไอเนี่ยมันมีรูเนี่ยเออเราใส่ผิดด้าน อ่า อ่า อ่าสุนทรี
ครับครับครับ
สุนทรีสุนทรี
อ่าแค่จวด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 ว้าย
อ่า กิน ว้ายกินที่บ้านก็อร่อยได้นะคะ ไม่อ่า
มีระเบิดด้วย
กินแล้วก็มีระเบิดด้วยนะคะ นี่ นี่
อืมบ้านก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง
ใช่กินที่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องไปกินที่ร้านก็ได้นี่
อืม อืมบ้านได้บรรยากาศแบบนึง นอนกินก็ได้
สบายค่ะกินที่บ้านสบาย
อืม
เนี่ยนายกินแบบนี้เหรอ
เนื้อหน่อยดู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 ตัวอย่างครับตัวอย่างโอ้นึกว่าแขก
ไหน อะไรนะครับ นอนกินแบบนี้อ๋อเขาสาธิตให้ดู
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวอะไร
เขาบอกนอนกินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ตัวเหี้ย
เขาบอก <laughs> ตัวอะไร
ตัวเหี้ยหรือตัวแค่
ไม่มีแบบเนี้ย เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง <laughs> นอนกินแบบนี้ก็ได้เหรอครับ
อืม
<laughs> พ่อบอกว่านอนกินก็ได้ ถ้ากินอยู่ที่บ้าน <laughs> ก็เลยสาธิตกลัวไม่เห็นภาพ
สนับสนุน
อ่ากลัวไม่เห็นภาพ น้องกลัวไม่เห็นภาพ
สนับสนุนการถ่ายทำ
<laughs> แบบเออเขาเป็นงานเป็นการนะเดี๋ยวนี้อ่า
ลองมาชิมหอยตัวนี้ดูครับอืม หลอย
<laughs>
หอยไม่ตายหอยไม่ตาย
เป็นไง หอยดีดเหรอคะ
หอยดีดหอยดีดหอยไม่ตาย
โดนหอยดีดค่ะ โดนหอยดีด
อืมมันร้องมันร้อง
เราเราชอบกินเรา เราชอบกินสามชั้นนะคะ จะได้มันมัน
อืม
โอ๊ย กระเด็นกระเด็น
อ่า
ว่าเอาไอ้หอยยังบอก
หอยเหรอ
อ๋อเขารักกันเขาก็ส่งให้กันนะกุ้งอะ ทั้งกุ้งทั้งหอยนะ
ร้อนเด้อ
โชว์หน่อยครับ แล้วเขาจะกินโชว์ด้วยนะ โชว์ให้กินจนกินโชว์ให้อร่อยอร่อยให้แม่ดูหน่อย
ไปทำงานอยู่
เหรอ
ร้อนอยู่ใช่ไหม
ร้อนอยู่หอยเหรอลูก แม่ชอบอันนี้
อืม
อืมโชว์มา
อืม
เอ้ยอร่อยเด็ด โอ้ยได้อรรถรสมากเลยค่ะ กินที่บ้านก็ได้อรรถรสสุนทรียภาพคนละแบบกัน
อันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ่าเออความสุขที่เราสร้างเอง โอ้ ควันตุยๆเลยอันนี้แผนกแกะกุ้งให้ลูก
อ่ะปลาร้า
โอเคขอบคุณครับ
ไม่เอาเลยผมเอา
อ่า ไหนจิ้มโชว์จิ้มโชว์จิ้มโชว์หันมา จิ้มโชว์หรือยังหันมาเออโอ้โห อร่อยไหมครับ
มันเชื่อมเยอะมันเชื่อมเยอะ
เหรอ อร่อยครับ ลูกไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะเหมือนลูกขี้เกียจพูด
หอยติดปาก
<laughs> หอยหอยดาดลิ้นบ่
หอยติดปากนะอ๋อ
หอยมันร้อนมันดาดลิ้นบ่
อืม
อะไรหอยอะครับ หอย โอ้ยจะโชว์กินหอย เออเขาโชว์กินหอย เขาทำยังไงก่อนเขาเอาน้ำจิ้มเหรอ
ใส่แล้วก็
เอาใส่น้ำจิ้มหรือยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วโอเค
แล้วก็
อื
อืม
ม
มันจะโชว์กินหอยเนาะ ขอชิมหน่อยนะอันนึงนะ
อืม
ขอชิมหน่อยนะคะ
อืมว่า ครับครับครับ
อันนี้หมูอันนี้สามชั้น
อันบุคคลว่าว่าอย่างว่าค่ากินอยู่ครับ
อันนี้สามชั้นนะคะ
อืม
เอ้ย นี่ จิ้มมาหยดติ๊ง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  น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยเด็ด
แซ่บแซ่บ
อืม
อร่อยมากครับร้านนี้
ร้านนี้อร่อยเด็ดร้านประจำเลย อืม อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วค่ะ
หัวใจ
น้องจะเอาอันนี้อยู่ไหม เอาหมูอีกไหม
ที่เราจะฉันอยากลองกิน
ก็หมูสามชั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยว่าลองกินไอ้ที่แม่เอาให้ครั้งแรกๆนะหมูสามชั้นทั้งหมดเลย ไม่มีหมูอย่างอื่นเลยมีแต่สามชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอยากลองกินเลยเอาให้หม้อหนึ่งเลย
แค่อยากลองกินเนาะปลาเนาะ
<laughs> อยากลองกินมาซาน
อยาก
ว่ามันเป็นรสชาติเป็นยังไงใช่ไหมปลา
แม่เอาให้ทั้งหมดในหม้อนะแม่ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกิน เคยกินเลยนะปลา
แม่แม่กินแม่เพิ่งกินชิ้นเดียวใช่ไหมแม่เอาให้ลูกหมดแล้วเพราะแม่บอกว่าให้ลูกกินอิ่ม
อืม
ไม่ยังไม่บอกเลย
ก่อน
อืม
ว่า ไอ้ที่ไอ้ที่ ไอ้ที่ไม่เอาหมูมา
อืมก็คือมันเป็นสามชั้นนี่ที่ย่างให้น้องนี่คือเป็นสามชั้น นี่นะคะนี่นะคะ
กินหมูกับหอยเชียวรสชาติมันก็แซ่บไปได้หมด
นี่นะคะ นี่นะคะ
อืมเมียกินได้บอกโอ้อยู่บ้านต้องเมียกินได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไหนก็เนี่ยกินแล้วอืมอืม
อืมเหมือนที่ภูผาทำให้ดูอ่ะ
อืมอืม หวากินไหม
กินไหมหอยใหญ่อ่ะ
อืม
ไม่เคยปฏิเสธทำยังไงขอบคุณครับก่อน
เอา หอยใหญ่หอยใหญ่
แม่ก็อยากกินเหมือนกันนะหอยใหญ่
หอยใหญ่
เออเขาบอกว่ากินหอยก็เสริมหอยนะนั่น
หอยหำครับ
มีอยู่บอกฮอทดอก <laughs> บำรุงเลยเด้อ บำบำรุงเอาฮอทดอกบำรุงเลยเด้อพ่อเด้อเออแม่ก็กินหอยบำรุงอยู่พ่อกับบำรุงเอาฮอทดอกบำรุงเด้อ
เอา
หอยใหญ่มันก็อร่อยอยู่
อืมอืมอร่อยนะครับ
<laughs> หอยใหญ่อร่อยอยู่
หอยต้นมันอร่อยลูกหอยอ้วนๆ
<laughs> ของพ่อมีอร่อยอยู่อย่างเดียวแหละ
ต้นหอยต้น
ของพ่อมีอร่อยอย่างเดียว
โอ้ยพวกนี้ไม่โกนหนวดด้วย กุ้งนะ
บอกแล้วเนาะมันไม่ได้กินผงชูรส
อืมอืมไม่กินหัวโจนแล้วกุ้ง
<laughs>
อ่า หนวดยาวซะเหลือเกิน
อืม
ไม่โกนหนวดคราวหน้ารู้จักโกน
มันไม่กินผงชูรสค่ะกุ้งไม่ได้กินผงชูรสหนวดมันเลยเยอะ
อ่ารู้จักโกนหนวดหน่อย
อ่าเมียก็กะจะกินผงชูรสเยอะๆอยู่
อืม ขนมันหล่นใช่ไหม
เออนั่นละ ให้มันเกลี้ยงให้มันเกลี้ยง เอาเนาะค่ะ
มันไม่ชอบครับ ไอ้มันแทบสู่หัวเลยครับตรงนี้ไม่ค่อยกิน อืม
เอาเอาให้ใครเนี่ย
อืมอะไรนะ
ก็ ก็เลยเอาให้เมียเหรอ
อืม
อ่าเอา
สู่หัวบ่ได้ยกไปเนี่ย
อ่าเนี่ยแกกุ้งให้เมียเพราะว่าเพิ่นบอกว่าตูมันบ่แซ่บเพิ่นกินหัวดีกว่า
อืม อืม อืม
มันมีไข่พร้อมมาซั่น โอ้ยแมลงจัดให้เด้อดีจบป่านนี้
นะปลาเนาะ
จบป่านนี้เมียจัดให้ดอกบ่ยาก โอ้ยกระเด็นดีแท้เนาะ อ่าโอเค
แกให้ลูกกับเมียกินครับ ไม่ของกินแต่หัวหรอก
มา มันเป็นอย่างคะ
หัวแซ่บกว่าครับ
บ่
หัวมันอร่อยกว่าแล้วพี่น้องลองดูไม่เชื่อผมนะ
อ๋อ
แคลเซียมมันอยู่ที่หัวมันเนี่ย
อ๋อค่ะ
ตรงนี้มันเนี่ยอย่าไปค้ำมันเด้อมันจะปัก ไม่ใช่ว่ากินตรงนั้น
<laughs> อ๋ออ่าเหรอ
อืมอืม
อ๋อ
กินให้หมดตัวกินให้หมดถัง
ครับ อืม
ตัวตัวมันเอามานี่เหรอคะ ตัวมันเอามาตรงนี้เหรอคะ ป่า
อืม
บ่มีที่ไหนอีกแล้วเด้อสิบอกให้เด้อมีที่นี่ที่เดียวเด้อ
เออ อืม
มีที่นี่ที่เดียวเด้อจะขอบอกเด้อบ่ต้องมาอิสา
อืมโอเคอืม อืม
<laughs> อุตส่าห์อาจารย์ลอง
โอ้ หัวมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บเออมันชิมเบิ่งซื้อดอกกินเนาะ
<laughs> ตนตัวเมื่อกี้บ่แซ่บบ่
งานชิมชิมเบิ่งซื้อ
เอา ก็นึกว่าโอ้ขายหน้าหาตาเบิดก็นึกว่าสิให้เมีย
อืมชิมเบิ่งซื้อครับชิมเบิ่งซื้อ ความรสชาติมันจังได๋ก็บ่แซ่บคือเก่าล่ะครับเอาเอาให้เพิ่นซะอืม
บ่ชิมเบิ่งเมื่อกี้นี่
แม่น
มันบ่แซ่บบ่
บ่แซ่บบ่แซ่บ
อ๋อ
บ่แซ่บอืม
เราชิมเบิ่งโตมันแล้วเมื่อกี้นี่
อืมแม่น
มันบ่แซ่บ
โอ้ย
จ้า
นี่ครับ
สามีเราบอกว่าบ่แซ่บโตกุ้งบ่แซ่บเด้อจ้า
หัวมันน่ะแซ่บกว่าพี่ก็แซ่บ
แนวแซ่บใส่คะ
อืม อืม
ใส่คะ
อืม
ใส่คะโอ้ใส่ใส่เบิ่งโน้เออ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  อ๋อแนวแซ่บเราบอกว่าหัวมันแซ่บ
อืมอืม อืม
มันมีมันมีไข่พร้อม
อร่อย อืมกันเปรี้ยว
อ่า เราบอกว่ากินไข่บำรุงไข่ค่ะไข่กุ้งก็บำรุงไข่คน
อืม อืม
เพิ่นก็เลยแบบ กินไข่ โตมันเพิ่นก็เลยให้ลูกให้เมียกิน เพิ่นลอยกินโตมันแซ่บผู้เดียวเพิ่นคุณน่ะคุณน่ะ
อืม
ครับ เอาเลยลูก
แม่อิ่มยัง
ยังไม่ได้กิน <laughs> ไม่ยัง อ่าทีนี้ทีนี้เอาให้เมียแล้วนะคะมันก็จะไปตรงนู้นนะคะ อ้าว นี่ตัวกินอยู่ตรงนี้นะพ่อ
อืม
ตัวกินอยู่ตรงนี้ อ้าว นี่แหละความสุขเล็กๆในครอบครัว กินอยู่ข้างนอกไม่ได้หยอกกันแบบนี้นะคะ
อืม
กินอยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้ยเร่งกินเร่งกินเร่งกินกินกิน
จากบ่ทันยังบ่ทัน
แต่กินอยู่ในเฮือนกินอยู่ในเฮือนนี่กินจังใดก็ได้เด้บ่ได้เร่งกินบ่ได้อย่างเด้ คันอยู่ข้างนอกออกไปกินข้างนอกผัดเบิดเวลาขับสิไล่นี้ ซื้อมากินอยู่เฮือนแล้วกินข้าวเที่ยงคืนก็บ่เป็นหยัง มันก็เลยเป็นความสุขเอาคุยกันไปในครอบครัว กินไปพร้อมคุยกันพร้อม
ครับ
อ่า
ส่วนมากมันจะเมียคุยครับผมบ่ค่อยคุยหรอกเพราะผมกิน
เอาความจริงมาว่าเรื่องนี้แล้วเมียเมียเพิ่งกินอันอันอีหลีว่ะเมียเพิ่งกินหมูสามชั้นสองตอนแล้วก็ยังไม่ได้กินอย่างเลย <laughs> ขาคุย <laughs> บัดนี้
ผมก็คุยเมื่อกินครับ
บัดนี้ บัดนี้ผัวแกะอันกุ้งให้สรุปแล้วใส่จานเสร็จแล้วลูกถาม อันนี้คือแม่อิ่มอิ่มหรือยังน้องผากินนะ
อืม อืม
ก็ไปเรียบร้อยแล้วค่ะกุ้ง <laughs> สรุปแล้วยังไม่ได้กินยังได้กินแค่หมูสามชั้นสองตอน <laughs> คุยหลาย <laughs> กินก็ได้บาทนี่
เอาไข่ด้วย
อืม
เออกินก็บาทนี่ เอาอะไรครับ
ไม่ได้ใส่มันเนาะ
ฮะ
อืม
ได้อะไร
ใส่หอย
เหรอ ชิมหอยก่อนนะคะเนี่ยชิมหอยก่อนนะคะ
อืมหอยออกโอโออยู่ครับหอยออกโอโออยู่
ไม่
เพิ่นบ่ค่อยกินมั้งโอ้สีสดงดงามจัง
โอ้ยยังไม่ทันได้กินจักอันเลยให้กินสองอันยังอ่ะ <laughs> ค่ะแต่คุย อืม น้องจะเอาไข่แล้วลูก
น่ากินมากครับโอ้
ได้
อืมคิดถึงครับเลือกใส่กระทะแบบนี้ก็คิดถึงที่นี่ครับ
เนี่ย
อืมคิดถึงมากเลยเนี่ย มันย่างได้ครับ
ก็จะเซ็ตสองให้
อืม
มันย้อยคางเพราะ มันมีพื้นที่กว้างเนาะ
อืมย่างได้ด้วย แต่บ่บอกยี่ห้อครับเพราะได้ค่าโฆษณา <laughs> แต่มารีวิวสิติดโฆษณาให้หรอก
ถ้าผู้ใด ถ้าเจ้าใด ถ้าเจ้าใดติดต่อมากับซีรีวิวให้อยู่ แต่ว่าบรีวิวแต่ว่าบรีวิวแล้วค่ะแต่ว่าใช้ดีมาก
แต่ว่าเขาถือ ดี
ใช้ดียก
ดีครับห้อนดี
ยังไม่ได้อิ่มใช่ไหม แต่ว่ารอเวลาใช่ไหมอันนู้นนะ
อืมรอเวลา
รอเวลา ยังไม่อิ่มนะคะแต่ว่ารอเวลา เอาขออนุญาตกินก็ได้ป่ะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ว่าหลายแล้วไม่ได้กิน
อืม ร้อนดีมันร้อนดีเตาเปิดห้อนดีครับโอ้ได้การอยู่ บ่มีควันหลายบ่มีควันเฮาหลาย อืมหอยหอยหอยผู้ผากินไหมหอยหรอก อืม
ไปมามา
อืม
ผัวเราบอกว่ากุ้งเราแซ่บแล้วแกให้
อืม
มาหากุ้งในจานที่นี่แล้ว
อืม เต้นหนีบ่
คนรักไป
อืมเราเต้นหนีว่าเนี้ยบ่ตายอยู่อืม
จ้าเต้นไปลงท้อง
อืม
ลูกชายลาแล้ว
มันยังบ่ตาย
พาคุยอยู่
อืม
ไม่ได้กินซ้ำ ต้องเสียสละให้คนนะคนอิ่มแต่ก่อนนะ เสียสละให้ลูกชายลาได้คนอิ่มแต่ก่อนนะเราจะไม่กิน
ผสมกันถือว่าโอ้เป็นอย่างคือเอามาผสมกันกับเศษอาหารนะครับมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ คือแย่งคนอื่นนะครับแย่งคนอื่นไม่แย่งหรือมันอาจจะเฮาเฮากับเครื่องไว้น้ำนี่แหละครับเขาคือว่ามันเป็นเศษมันเขาก็บ่มายุ่งแล้ว
เออแม่นอีหลี นึกว่าเศษอาหาร เออกุ้งก็ยังมาได้แกะอยู่นี่เป็นโตเอามานึกว่าเศษอาหารโอ้ยมันกันดิ
เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนี่ครับนี่ในการกินนี่
นึกว่าเศษอาหารเลยใครจะไปยุ่ง
อืม อืม ใส่มันยุ่งครับกุ้งอันนี้คือกุ้งเป็นตัวเรา
เออกุ้งไม่ได้เป็นตัวนึกว่าไม่นึกว่าเศษอาหารอีหลีก็เลยไม่ได้สนใจ
อืมดีเลยโอมควัน
เอานิดเอานิดเอานิดเดี๋ยวติ๊กเรียกไว้พร้อมนะ
เลียไปก่อน
จองจอง
จองย่านหมูแย่ง
มันรอไข่
มันนี่พ่อแล้วเด้ออันกุ้งกุ้งนะแม่แม่กับลูกพ่อแล้วเด้อ
รอใครอ่ะ
มันรอไข่อะ
ว่าอะไรเจ๊
พ่อพ่อแล้วจ่ายโตกุ้งนะแม่กับลูกพ่อแล้วล่ะ ก็สินั่งท่าใด
มันทาอะไร
ก็สินั่งท่าใดขออนุญาตเด้อจ้ะ เมื่อย เมื่อยแต่ยังบ่อิ่ม ยังบ่อิ่ม
มันกับเขียนหอยออกมากินน้ำ
เอาอยากได้ค่ะเนาะ
อืม หอยจะออกมากินน้ำ
มันจะแค่แรกบอก
อืม อืมจะแค่ออกมา
อิ่มละเหลือซ้ำนี้ละค่ะเต็มถาดนะอิ่มกินบ่ได้แล้วพักกับเรือเต็มอยู่พี่
รอไข่
รอรอใครอยู่
ทางนู้นรอไข่ เบิ่งดูคุณนะคุณนะ
กล่องตุนพูน
ลองจนพูดกินผู้เดียวได้ค่ะ
อืม
เบิดละบัดนี้
หอยลงกับพี่บัน
อาหารเห็นหอยลงแหละเสื่องเจ้าของ
อืม
มานี่ก็ปิดจ็อบเลยเด้อค่ะ โอ้ยจำจนถ้วยปีน <laughs> แซ่บแฮง มานี่ก็ปิดจ็อบเลยเด้อค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว มันเป็นหยัง
เหนียวมากอืมเป็นของงอด
<laughs> สิคายกับรักอาย
อืมน่าจะอายอืม
เออกินเข้าไปสิคายกับรักอาย
อืม
เมื่อกี้หากระบอกให้เมีย <laughs>
อืม
อ้าวอ้าวปิดจ็อบปิดจ็อบปิดจ็อบ
อืม
อืมปิดจ็อบแล้วค่ะ